สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage ครับจัดทีมลุยชั้นหกกันเลยครับ ก็ ถ้าจะเก็บเลเวลเนี่ยจะลุยชั้นหกก่อนแล้วกัน เราค่อยมาเปลี่ยนทีมกลับครับ ไปเป็นทีมเก็บเลเวลที่หลัง ปึ๊บ คือกลัวลืมไงเดี๋ยวไปเล่นชั้นอื่นก่อน ไปเก็บเลเวลชั้นอื่นก่อนไปถึงเวลาลืมเปลี่ยนทีม ไปหน้าหงายชั้นหกอีก มันหงายจนเบื่อแล้วครับ <laughs> มันต้อง save save แล้ว อ่ะ วันนี้ตกลงจะคลิกๆให้ดูนะครับชั้นหกชั้นห้าชั้นสี่ ก็ถ้ามันล็อกขนาดนี้ก็คลิกๆไปดีกว่า ไอ ดี ผมรู้สึกจะโดนล็อกหนักมากเลย มีแต่เงินกับไอเทมจบแค่นั้นจริงๆแบบ ผมก็สุดเซ็งอะไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ โอเคครับ ถล่มป้อมชุดหนึ่ง สู้เกมยาวอีกชุดหนึ่ง เก่าแป๊บ วันนี้กบแดงก็ไม่มาอีกแล้วครับ งงมาก สงสัยจะยกเลิกไปแล้วมั้ง ประมาณว่าอยากได้ไปเปิดสิบบวกสองเอา ได้เจ็ดดาวแน่นอนแต่ตัวไหนก็แล้วแต่ แต่ตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเรนเจอร์กบแดงนั่นแหละครับสำหรับคนที่มีตัวอื่นๆแล้ว กบแดงกินกับอะไรก็อร่อย อ่ะลุยกันเลยครับ Special Stage ครับ ชั้นหกกันเลยครับ คลิกๆนะแต่อย่างแรกต้องชนะให้ได้ก่อนครับ เดี๋ยวสักช่วงกลางเดือนนี่น่าจะได้ สิบบวกสองกันกันอีกสักรอบครับอาจจะมีเพิ่มโอกาส หกเจ็ด ดาว หรือจะวันกบแดงดี คิดดูก่อนแล้วกัน กดลุยไปครับกดโล่ ส่งเพื่อนแล้วก็ลุย ใช้กระตุกก็พอแล้ว ครับโดนกันนิดนึงครับแล้วก็พัดกลับไปเลยครับ จอซูมก็แช่ครับแล้วก็เปลี่ยนอีกทีมมาสู้ ถ้าเลือดบอส <laughs> ยังไม่มีลุ้นว่าตายก็ยิงซ้ำไหมครับ ถ้าให้ชัวร์ก็โอ้ตายแล้วก็จบ สเต็ปประมาณนี้ครับ ชุดสองชุดสู้ยาวน่าจะทำได้ทุกคนแหละ จะชุดถล่มป้อมนี่ต้องไปหาตัวเองตัวอื่นกันก็ได้ละ ไอ้พวกโจมตีเดี่ยวก็ได้ครับ ป้อมมันโจมตี มันไม่รับ skill อยู่แล้ว มันไม่ไม่โดน skill เฮ้ย จะคลิกคลิกนี่หว่าลืม โอเคครับ คลิกคลิก เออว่ะเฮ้ย ได้อันอื่นเว้ย save ภาพแป๊บ เฮ้ยเจ๋งเว้ย ได้ตัวอื่นด้วย แต่ก็ไม่ค่อยอะไรมากหรอกครับ มันก็กบเขียวอยู่ดี เรามีตัวอื่นที่อยากได้มากกว่านี้อะ มันเป็นสี่อย่างที่ไม่อยากได้กันเลยอะ ที่จริงถ้าจะเน้นตีแต่ป้อมอย่างเดียวมันมีตัวเยอะกว่านี้นะ ตัวตีเดียวๆแรงๆอะ แต่พี่หวังสเปซด้วยไง ว่าพอจบจากช่วงนี้แล้วมันจะ แช่ก่อน มันจะช่วยตีสเปซเนี่ยตอนช่วงถล่มป้อมอีกตัวสุดท้ายเนี่ย ดูเลือดบอสครับ ตั้งนานถ้าคิดว่าไม่ตายเมเทโอไปเลยครับ สักสี่ห้าวิหลังจากนำน้ำแข็งนั่นแหละ ครับแล้วแซลลี่มันก็ทันกัน สเต็ปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดอัปเกรดให้ดูก็ได้ครับ ว่าอัปเกรดไปไปประมาณไหนกับการ recharge missile อะไรพวกนี้ เลเวลก็เริ่มช้าแล้วครับ แต่ก็ยัง สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะ คลิกคลิก โอ้กบเขียวยังดีใจเอาดิ โดนมันล็อกหนักขนาดไหน <laughs> ได้กบเขียวยังดีใจเลย นี่ครับ สิ่งที่เราไม่อยากได้ก็มีเงิน เงินนี่รู้สึกกระจอกสุด และ ของ อีโว ก็ดีกว่าเงิน กบเขียว ยังไม่ค่อยแจกเลย เลยเลยดีใจไง แต่ก็ไม่อยากได้อยู่ดีอะ ที่เหลือเราอยากได้หมดแล้วครับ ดีที่สุดน่าจะเป็นกบแดงครับ ลองมาก็ ฮาทอโคนี่ รูบี้ก็ได้ หกดาวสองตัวกับรูรูบี้อ่ะ พี่ว่าดีใจได้พอๆกัน เยลโล่ก็ถือว่า พอยิ้มได้ อ่ะ ต่อ ต้องชี้เป้าก่อนไงจะจะได้รู้ว่าอยากได้อะไร <laughs> มันจะได้ล็อกเงินอย่างเดียวเลยทีนี้ นะพี่พูดเสมอครับ การไม่เสีย Ranger ครับ ยิ่งเรามี Ranger เยอะเท่าไหร่ทีมเรายิ่งเก่งเก่งขึ้นเท่านั้นครับเวลาปะทะกัน พัดกลับไปครับอย่าสู้กันนาน เรียกอะไรเรียกเก็บ item shield ไว้ตีป้อมก็พอ บอสครับเลือดลดไปนิดนึงแล้วครับ Meteor ไปเลยก็ดีกว่าครับ ก่อนน้ำแข็งจะหมดยังไงต้อง Meteor ครับ และถ้าป้อมบอสยังเหลือก็ยิงแซลลี่ครับ แต่บอสตายก็ยิงแซลลี่อยู่ดี โอ้โหนี่ครับประมาทไม่ได้เลยครับ <laughs> เอาอีกแล้วหาเรื่องถ้าไม่ติดไอ้นี่ติด skill shield นะยาว ลากยาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคครับคลิกคลิก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับเดี๋ยวไปจัดทีมกันอีกแป๊บ เก็บเลเวลครับ ไปเปิดอัปเกรดให้ดูก่อนก็ได้ เผื่อใครจะเล่นตาม สภาพอากาศวันนี้ก็ดีครับ เมฆครึ้มเลย ตะกี้ยังร้อนตัวเหนียวอยู่เลย นี่ครับ Master Level เก้าสิบ ครับการผลิตแร่ คือที่พี่บอกว่าฆ่ามอนก็ได้แร่ด้วยใช่ไหมนี่ไงแบบเนี้ย เป็นจัดการ monster ก็ได้แร่ด้วย แต่พี่ว่า เด้งด้วยตัวเองดีกว่า เผื่อฆ่ามอนไม่ได้แล้วแร่ไม่ขึ้นนี่ก็ยิ่งหนักเลยนะ ความแรง missile เพิ่มแค่นี้ครับไม่ค่อยหวังกับ missile ครับ Tower เอช พี ยิ่งแค่นี้เลยครับระดับปกติเอง นี่ครับฆ่ามอนได้แร่ ระดับ Master หกสิบ นี่ครับลดเวลา recharge missile สำหรับ Master เจ็ดสิบ ส่วนอันนี้ของใหม่ครับคงจะอัพไปเรื่อยๆครับเพิ่ม เอช พี กับพลังโจมตีของ Ranger โอเครอสักครู่เปลี่ยนทีมแป๊บ โอเคครับกลับมาแล้วก็ชุดเก่ง แต่ก็ตัวเก็บเลเวลเลเวลครับ ใกล้แล้ว พลาดกบแดงหกดาวไปแล้ว ก็ปกติ ก็คงชินแล้วล่ะ ชั้นนี้ไม่ค่อยแพ้นะ ไม่คิดจะแพ้เลยครับเรารู้เทคนิคแล้วนี่ คือเอ้ยมันไม่มีตัวชิวแล้วว่ะทีมสองเอ้ยไม่น่ากลัวหรอก ลืม <laughs> ทีแรกวันนี้กลายเป็นวันกบแดงไงพี่ก็สะสมขนนก สิบอันไว้เพียบเลย แต่ดันไม่มาดีดิ เดี๋ยวจะเก็บไว้อีกวัน พรุ่งนี้ไม่มาอีกก็รีบๆใช้ไปดีกว่า เวลากดรับส่งคะแนนเพื่อนจะได้เร็วๆ อันนี้ตีไปก่อนเลยครับ กดโล่ครับ ก่อนที่จะโดนอัดอะ พัดกลับไปครับ เรารีบตีป้อมไม่ได้ก่อน ที่ skill shield ของเราจะหมดครับ ครับฟรีได้ทันครับไม่มีเปลี่ยนทีมในวันลืม บอสตายไหมครับดูดีๆบอสไม่ตายเมเทโอซ้ำนะ ตายละ โอเค อาจจะดูประมาทไปนิดนะ แต่ถ้ามีตัว skill shield สักตัวก็จบละ ไม่ต้องเสี่ยงขนาดนี้ โอ้ขึ้นกันกระจายแล้วเว้ย โอ้โห แม่เหมือนมีลุ้นนะ ที่จริงคือล็อก ก็แล้วแต่ เริ่มชาชินแล้วไงครับ ไม่ให้ก็ไม่เอา งั้นเราก็จะไม่ให้เหมือนกัน นี่ฮะจะโดนอัดไปที่หนึ่ง เนี่ยเรายิ่งมี Ranger เยอะๆเราก็จะยิ่งทีมเราจะน่ากลัว โอเคครับ พัดกลับเลยครับอย่าปะทะกันนานครับ ถึงจะเป็นพื้นที่แคบๆก็เถอะพัดกลับไปดีกว่า นี่แล้วดูดีๆครับ ที่จริงน้ำแข็งไปเลยก็ได้นะดู step แล้วน่าจะพอๆกัน แล้วดูบอสดีๆครับตายหรือเปล่า บอสไม่ตาย Meteor นี่ต้องจ่อเลยครับเรียบร้อย คือถ้าเราเป็น อ่าแช่แข็งช้าช้าไป แล้วแผงหน้าเราโดนกวาดนี่เรื่องยาวเลยนะ คือไม่ต้องประหยัดก็ได้ สองสามวิอัดไปเลยแล้วก็ไปปั๊ม missile สู้เอา เพื่อจะทำ damage ให้มากขึ้นครับคลิกๆเหมือนเดิมจ้ะ นี่ครับพยายามไม่โดน damage อะไรทั้งนั้นครับ ปะกันนิดนึงก็ได้แล้วก็พัดกลับไปครับ จอซูมเมื่อไหร่ก็แช่ไปเลยครับ ยังไงพยายามไม่โดน damage อะไรทั้งนั้นครับ เนี่ยถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ ปั๊มแซลี่สู้เอาครับ ช่วยได้เหมือนกันเออ <sighs> คือมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แหละ เพราะบางตามันอาจจะอยู่ดีๆก็ออก skill มาก่อนเราเนี่ยขวาดเราไปได้ก่อนเนี่ย คลิกๆโอเคครับได้ปลามาตัวหนึ่ง Ranger Fortune Fit ครับตัวใหม่ skill ทำอะไรได้ไม่มี skill แล้วก็ไม่อยากได้ด้วย โอเคครับชั้นสี่กัน ดีใจได้ยังที่คลิกคลิก พี่ละเซ็งเลยไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย เอ๊ะได้กบเขียวมาตัวจบเลย อย่างที่น้องว่ามันล็อกมาตั้งแต่จบด่านก็อาจจะจริงนะ พี่ก็ ไม่อยากคิดอย่างนั้นไงเพราะคิดอย่างนั้นเสร็จเราหมดสนุกเลย คิดว่าเขาล็อกไว้หมดแล้วเนี่ย แต่ก็จริงอะ <laughs> หลายๆด่านนะจริงโดนล็อกหนักจริงๆ ด่านนี้กดโล่ก่อนครับ รักษาเรนเจอร์ไปจนกว่าจะตี ถึง อันสุดท้าย พัดกลับไปครับ แช่ไปเลยครับจัดเต็มครับ ด่านนี้เราไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับป้อมมันขนาดเนี้ย คือป้อมช่วยเรายิงแค่ป้อมเดียวเองอะ และไม่มีป้อมติด slow ด้วย คือถ้าได้ป้อมที่มันยิงโจมตี slow ทั้งกลุ่มอะ stun ทั้งกลุ่มอะ อันนั้นจะมีจะช่วยเราได้เยอะกว่า ทำให้เราได้เปรียบครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คลิกคลิก เห็นอะไรฉลับฉลับไหม ก็แล้วแต่ วันหลังๆนี่ไม่ค่อยได้รูบี้นะ แล้วพี่ก็ไม่ค่อยลงได้มั้ง คือก็เห็นอยู่ไงลงไปแล้วมัน อืม เออ เออ ก็เลยลงบ้างไม่ลงบ้าง อันนี้เดี๋ยวจะลองแช่แข็งก่อน ที่เขาจะตีป้อมแตก นี่ไง โอเค พอดีเป๊ะเลย เขาจะได้โดนป้อมช่วยโจมตีต่อด้วย แต่อาจจะไม่ดีก็ได้ ถ้าเคลียร์บอสเขาไม่ตาย เห็นป่ะ ตายเพียงเลยฝั่งเรา ติด slow บอสได้ไหมล่ะ ถ้าติด slow บอสได้บอสก็จบเหมือนกัน เรียบร้อยครับ แต่เราก็เสียการโจมตีไปไง ดีที่เขาเป็นแค่ชั้นสี่ ถ้าเป็นชั้นหกแล้วเราโดนตายไปสักฝูงนึงเนี่ย เสร็จเลย เรื่องยาว ครับ คลิกคลิกเลย โอเคครับ ได้เงินเยอะดีครับ โอเค ตาสุดท้าย ชั้นนี้ก็ไม่ค่อยหวังอะไรหรอกนะ เฉยๆ ได้รูบี้บ้างก็ดีไหม ก็เฉยๆ รอเก็บให้ได้สามร้อยแล้วพวก รอวันกบแดงเนี่ยมันจะมีป่าวะ กบแดงน่าจะชัวร์กว่านะ พี่ได้ตัว surfboard ก็ดีนะ เพิ่มเลือด แต่อันนี้พัดพายุดีกว่าครับ พี่ว่าน่าจะชัวร์กว่า พัดไปเลยครับ เพื่อให้เราไม่เสียกำลังครับ ตีป้อมแตกก่อนที่จะ ก่อนที่ไอเทม shield ไอเทมโล่ของเราจะหมด เราจะได้ไม่โดน damage เลยครับ จนกว่าจะถึงป้อมเขา ได้อัดเขาเต็มๆครับ Ranger อยู่ครบทุกตัว เรียบร้อย เกือบขึ้นว่ะ โอเคครับ คลิกๆปิดท้าย โอ้โห เด้งกันชัดๆเลย ปวดปวดหัวตึบ ไม่เห็นจีจี้แวบๆครับ ไปสโลว์กันดูเองนะโอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีกันครับ บ๊ายบาย